เอาละสวัสดีครับผมคุณอยู่กับผม PYCSRJ ครับและนี่คือ Assassin'sCreed Unity นั่นเองไปลุยกันต่อเลยดีกว่านะฮะ โอเคไปเราจะไปลุย quest หลักกันต่อนะครับผมเอาเลยนะ ให้เราไปตามหาใครสักคนงั้นเหรอได้สิเฮ้ย โอเค mark จุดไว้ก่อนแล้วก็ fast travel ไปเลย เย้นะฮะเพื่อความรวดเร็วนะครับ อย่างที่คุยไว้นั่นเองนะ มันต้องมีเบื้องลึกเบื้องหลังในการลอบสังหารครั้งนี้นะครับ เราได้จัดการในตัวชื่อยาวๆไปแล้วผมจำชื่อมันไม่ได้สักทีนะมันชื่อฝรั่งเศสนะฮะ ชื่อสั้นๆจำได้ฮะอะไรอะ ไอตัวเลทูสอะไรเงี้ยชื่อมันสั้นๆนะฮะจำง่าย โอเค เลอแซงหลุยนะครับเมืองของเราแหมภาพสวย เอาละ เพชรอยู่ข้างบนกันเหรอใช่เหรอ ฉัน นี่ฉันมาผิดทางงั้นเหรอ เว้ยนะโอเค นี่คือ อ๋อนี่คืออะไรเนี่ย พันธมิตรที่ระมัดระวังโอเคไปลุยก็ได้เลยนะครับไม่ได้เกี่ยงนะฮะ เอาละ เรือแซงหลุยนะฮะ1 เมษายนปี 1791 นั่นเอง โอ้ อยู่กับฝรั่งเศสเนาะนี่เรานัดอลิสไว้นะครับโหลิ้นแข็งอลิสเนาะ กูแต่งตัวเป็น assassin มาเต็มๆเลย
So,
แล้ว
So,
ไง
seems you've been busy.
ดูเหมือนเจ้าจะมีงานที่เต็มไป ด้วย
tracking down the man who killed your father,
ไปตามล่าคนที่สังหารพ่อเจ้าไงล่ะ
yes.
นั่นแหละใช่เลย
Best of luck. He's killed most of my allies and intimidated the rest into silence.
แต่ยังมี โชคอยู่เพราะตายในหมู่พันธมิตรและการข่มขู่นำมาซึ่งความ เงียบสงบ
You're no closer now than I was 2 years ago.
ข้าไม่ได้เข้าไปเฉียดใกล้ เลย เมื่อ2 ปีมา นี้
I've seen him.
ข้าเจอเขาแล้ว
What?
อะไรนะที่ไหน
When?
แล้วข้าจะ หาเขาได้ที่ไหน
Where can I find him?
I'm not sure that's a good idea.
ข้าไม่คิดว่ามันเป็นความ คิดที่ดีนะ
He wants you dead, Elise.
เขาเจ้าจะฆ่าเจ้าอลิส
What? You want to protect me?
อะไร กันเจ้าอยากปกป้องข้างั้นเหรอ
I want to help you.
ข้าอยากจะให้เจ้าช่วย
The Brotherhood has resources, manpower.
พาราดอนภาพมีทรัพยากรมีกำลังคน
You cannot be serious.
เจ้าอย่าได้จริงจังเกินไปหน่อย เลย
I don't trust the assassins.
ข้าและข้าไม่วางใจพวกมือสังหาร เจ็บชิบหาย โอ้โหโคตรหล่อ
Do you trust me?
แล้วเจ้าเชื่อใจข้าหรือไม่
I haven't changed that much, Elise.
ข้าเปลี่ยนไปมากขนาดนั้นเลยเหรออลิส
I'm still the same boy who
ข้า จะเป็นเด็กคนเดิมที่คอยกวนใจไม่กลัว
distracted the cook while you stole the jam.
แล้วใน ขณะที่เจ้า ขโมย ยาข้นๆก็ขณะเดียวกันนะที่เจ้าโดดข้ามกำแพงในสวนผลไม้ที่มีสุนัขเล่ร่อนน่ะ
The same one who helped you over the wall into that dog-infested orchard.
All right.
ก็ได้
Take me to your brotherhood.
พาข้าไปที่พาราดอนภาพของเจ้าและข้าอยากได้ยินข้อเสนอของพวกเขา
I'll hear their offer.
Offer may be a bit strong.
ข้อเสนอ บางทีมันอาจจะยากหน่อยนะ เฮ้ยนายจะพาไปจริงเหรออาโน นี่มันเหมือนเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งเลยนะเพื่อนนะนายเอาคนนอกเข้าไป ในสมาคมของ assassin เราไม่ได้นะเว้ย นายทำอย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะเว้ยนายจะละเมิดกฎมากไปแล้วเพื่อน
Bloody Templar.
น้ำมันสายเลือดเทมพลา
What's he doing?
แล้วนายมาทำหาอะไรที่นี่กันเอา
Really?
จริงดิ
They're a touch paranoid when it comes to security.
พวกเขาเป็นคนหวาดระแวง มาพูดถึงเรื่อง ความปลอดภัย
Two right turns, 73 steps, then down a flight of stairs, a left and another right.
เลี้ยวขวา 2 ครั้งว่าได้7 ขั้นจากนั้นลงบันได เลี้ยวซ้ายแล้วก็ทาง ขวาข้าพูดถูกไหม
Did I get all that?
โอ้โห ก็ถูกเลยนะ
What the hell you done this time, pisspot?
คราวนี้
The Templars have marked her for death.
ฮะเจ้าหนุ่มแกแ ล้วแกทำบ้าอีก เหล่าเทมพลาหมายหัวนางแล้ว
So you brought her here?
เจ้าได้พานางมานี่กันเหรอ
The Brotherhood has resources, manpower.
พาระดอมผ้ามีทรัพยากร
Shut up!
Well,
บุคคล เอาละมาดูซิว่าใครมา
what have we here?
My name is...
นามของข้าคือเพื่อใช้ประโยชน์ของสวรรค์เอาผ้า
For heaven's sake, take that blindfold off.
ปิดตาออกซะ
Ridiculous.
น่าขันซะจริง
My name is Elise de la Serre.
นามของข้าคืออาลิสเด อราแซ
My father was François de la Serre,
ท่านพ่อของข้ามีนามว่าฟองซัวเดอราแซ
Grand Master of the Templar Order.
เป็น ผู้นำภาคีเทมพลาข้ามา ขอความช่วยเหลือจากท่าน
I've come to ask for your help.
<laughs> เดี๋ยวนะ อะไรกัน
Continue.
กล่าวต่อไป
Mirabeau.
Must we rehash this debate again?
มินาโรเราต้องทบทวนการอ
We must, and we will, Master Kemmer.
ธิบายครั้งนี้ เราจะทำทั้งคริสต์มาส
If you cannot see the advantage in being owed a favor by François de la Serre's daughter, I despair for our future.
หากเรา มองไม่เห็น การเปรียบเทียบนะ แล้ว ก็ได้ ตอนนี้เดอราแซข้าสิ้นหวังกับอนาคตของเขา กล่าวต่อไปคุณเดอราแซ
Continue, Mademoiselle de la Serre.
Oh, here we go.
เอาเลย
You are not men with whom I would normally parley, monsieur.
ท่านคงไม่ใช่ คนที่มักจะเจรจาด้วยแต่พ่อของ ข้าตายแล้วเช่นเดียวกับพันธมิตรของข้าภายในภาคี
But my father is dead, as are my allies within the Order. If I must turn to the assassins for my revenge,
ถ้าเขาหันกลับมา แก้แค้นเหล่ามือสังหาร มัน
so be it.
ก็ได้แค่นั้น
Parley my arse!
เจรจา
It's a trick! To make us lower our guard!
ดู
I say we kill her, send her head back as a warning.
แล้วนี่คงเป็นกลอุบายให้เราระมัดระวังตัว
Belek.
เดี๋ยวรัฐพอได้แล้วการสนทนา
Enough!
นี้ควรดำเนิน
Plainly, this discussion is better conducted in private.
ต่อไปที่เป็น ส่วนตัวเสียดีกว่าอภัยให้ เราด้วยคุณเดลาแซ
If you will excuse us, Mademoiselle de la Serre.
Certainly.
แน่นอน
Arno, perhaps you should accompany her.
อาโน บางทีเจ้าควรพานาง
I am sure you two have much to talk about.
แล้วเจ้า ควรไปกับนางเสียเราข้ามั่นใจว่าเจ้าสองคนมีเรื่องต้องคุยกัน โอ้มาคุยกันเร็วจัดเลยนะฮะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแต่คนกันเองทั้งนั้น เองจะมาทำนี้ก็ไม่ถูกนะเบลเลส <laughs> คนที่สอนเราเป็น assassin นะครับ คนที่มอบประสบการณ์ต่างๆให้เราเจ้าเบลเลสนะครับผมเป็นเหมือนอาจารย์นะ แต่เขาก็ขี้ระแวงก็ถูกนะครับผมคนของเทมพลากับ assassin นี่ไม่ถูกกันเลยจะฆ่ากันจะฆ่าจะแคร์กันอย่างเดียวนะครับ เฮ้อาร์เซ นอลนะฮะ
That went about as well as I expected.
ก็
Give it time.
อย่างที่ข้าไว้ไม่มีผิด
Mirabeau will talk them around.
ข้าขอเวลาหน่อยมี
Do you really think we'll find
ไอตัวมิราโบเนี่ย เขา จะคุยกับเราเอง
after all this time?
His luck can't last forever.
ไม่รู้ นี่แน่ โอเค
François Germain believed Lafrenière was...
พ่อ
François Germain,
Yes?
where is he?
ของโซเดอร์แซเขาอยู่ที่ไหน
His shop's on Rue Saint-Antoine.
ร้านของเขาอยู่ที่แซอองตวน
Why? What the...
เอ้าเฮ้ย
Elise?
อะไรนะอลิส เอ้าเฮ้ยไปไหนนะเฮ้ย ไม่ย่อยาใจของฉัน
What are you doing?
ป่าเอ้ยโอเคโอเคโอเคขอบใจมากโอ้โหชี้ทางให้ด้วย นั่นเจ้าจะไปไหนกันอลิสฮะ เอ้าอลิส
Slow down!
ช้าลงหน่อยอลิส โอ้ยอลิสมันรีบไปไหนวะ ฮะ นี่จะเจาะวิ่งไปอีกถึงไหนเนี่ยอลิส
Elise!
อลิส เอาแม่วิ่งเดียวเลย เอาเฮ้ยไปไหนน่ะฮะที่รัก คือแม่งไม่ใช่ assassin ว่ะเป็นชั้นชนกข้ามสิ่ง กีดขวางไปแล้วเนี่ย
Where are you going?
นั่นเจ้าจะไปไหนกันอลิส ฮะ นั่นเจ้าจะไปไหน จะมาวิ่งใหญ่เลยเว้ย ไม่บอกไม่กล่าวด้วยแม่งวิ่งช้าไม่ใช่หาอะไรกูวิ่งไวกว่าด้วยเดี๋ยววิ่งแซงก็นี่อีก
Wait for me!
รอข้าด้วยอลิส เจ้าเร็วไปแล้ว โว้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  โอเคอลิสโทษทีเอาละแค่แวะแวะแค่แวะเฉยๆเพื่อน อย่ายิงกูเลยขอโทษ
Elise!
โอเค อะไรนะ
What was that about?
Arnaud,
นี่แล้วนี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้น อาโน
François Germain was my father's lieutenant.
ฟองโซเซแมงเป็นร้อยโทของพ่อ
What?
He was cast out of the order when I was a girl.
ข้า เขาถูกปลด ออกจากภาคีแล้วตอนที่ข้าจะเป็นเด็กๆ
Something about heretical notions or Jacques de Molay, I'm not entirely sure.
บางทีอาจจะเกี่ยวข้องกับความคิดนอ กรีตหรือไม่ก็
But he should be dead.
มาร์คเดอโน โปแต่เขาควรจะตายแล้ว
He died years ago.
เขาตายเป็นปีแล้ว
Did anyone tell him that?
มีใครใส่ร้าย เขาหรือเปล่า
I would very much like to ask him a few questions.
ข้าอยากจะถามคำถามสองสามคำถามกับเขามาก
So would I.
ข้าเองก็เช่นกันล่ะ อะไรนะกูต้องเข้าไปในบ้านผีสิงเหรอ โอเคไป อันดับแรกฮะเข้าไปตรวจสอบก่อนเลยเช็ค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 
Empty.
เอาละตรวจสอบห้องทำงาน
Upstairs. That's where his workshop was.
นะอีกก็ vision ก่อน
Let's go.
ดูเหมือนว่ามันจะล็อกนะ
It might not even be the same Germain.
อ๋อให้ขึ้นไป ข้างบนด้วย มันอาจจะ ไม่ใช่เชิงแมงก็ได้นะ
Tall, grey hair, eyes two different colors.
สูงผมสีเทาตาสองสีหรือ เปล่า
All right, perhaps it is the same Germain.
เอาละบางทีก็น่าอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ มีกระจกเว้ยไม่รู้อะไรแต่ว่ากูเก็บไว้ก่อนนะ ไม่รู้ว่ามันคือที่อะไรแต่ว่ากูเก็บไว้ก่อน โอเค
Looks like no one's home.
ดูเหมือนจะไม่มีใครอยู่บ้านนะ ก็แง่ดิเพื่อน
Elise.
Don't tell me. It's a trap.
เฮ้ยเฮียเอ้ยมีคนอยู่ แน่นอน
It's a trap.
ให้ศัตรูสตันนะฮะตัดไป
I get you righty! Well, well.
นี่ไงส ตัน
Look who it is.
ปุ๊บปุ๊บ
Kill them!
ปุ๊บโอ้ย โอ้ย เออนี่ไงสตันสามนี่ไงสตันสามตัวไอ้เหี้ยเอ้ยมาดิ เหี้ยอะไรเฮ้ย กูถามว่าเป็นเหี้ยอะไร <coughs> เก่าจัดฮะมึง5 ดาวแล้วเป็นควยเลยอะฮะ กูต้องกลัวเหรอ5 ดาวนั่นนะฮะ ทำไง ทำไง ทุบหน้าสวยไปทีดิ <coughs> อย่าเก่าให้มาก <coughs> ทิปหายแล้วอลิส นี
Well, that was bracing.
่ แล้วนี่มันช่างน่าตื่นเต้นจริงๆ
Just like that time in Marseille.
แล้วมันก็เช่นเดียวที่มาเซละแต่คราวนี้มันเลือกคงน้องมากกว่าทุกครั้งเลยนะ
Bit more blood this time around.
There's nothing here.
มันไม่มีหาอะไรอยู่ที่นี่เลยเ
He must have known his bluff wouldn't hold up.
ขาอาจจะไหวตัวทันก็ได้
So we've lost him again.
งั้นเราคงต้องพลาดกันแล้วล่ะ
Maybe not. Let's keep looking.
ก็มันก็อาจจะไม่สักทีเดียวเราลองมาดูกันหน่อยสิ งัดห้องเหรอเฮ้ย
Locked.
มันล็อก บางทีเราอาจจะ
Maybe we could do that.
ทำเช่นนั้น <laughs> รวดเร็วทันใจนะครับผม เก็บประตูเข้ามาเลยนะ ดูสิเอาละข้าโอเคข้ารู้แล้วว่านี่ไม่ใช่ที่ทัวร์ดีนะ
Well, now I know why this wasn't on the official tour.
Arno.
อาโน
Look.
ดูสิ
It's him. The bastard killed my father.
ก็นั่นแหละเขา เลยไอสารเลว นั่นมาฆ่าพ่อข้าเราต้องมีมิราโบเราต้องบอกมิราโบให้เร็วที่สุด
We have to tell Mirabeau as soon as...
เหี้ยอะไร อะ
I'll take care of this.
โอเคเดี๋ยวข้าจัดการเรื่องนี้
Meet me at Mirabeau's estate.
เองไปพบข้าที่คฤหาสน์ของเจ้า เหี้ยอะไร
Stay down!
โอเค
You see them?
เรียบร้อ ย
The windows across the street.
บอกเลยว่าได้นัว
Watch out!
โอเค โอเค ไอ้ที่นี่มันยังบ้าๆอยู่ โอเค ตายหนึ่งสวย ใจเย็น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  โอเค เข้าหัวตัวที่สองเอาเยี่ยม ไอ้นี่ไอ้ที่นี่ไอ้ที่ทำไมไม่ตายหายไปสักทีวะ เป็นที่อะไรอยู่ฮะเต้นแล้วเต้นกาอยู่อะ เอ๊ะจบละ เหมือนว่าเขาต้องออกจากที่นี่สินะ โอเคจัดไปไปลุย
Initiate,
quest ต่อแล้ว
this is Bishop. Do you copy?
ผู้เริ่ม ต้นนี่คือบิชอป
Good bloody work out there.
ทำได้ดี มาก
You found him.
คนพบตัวเขาแล้ว
Francois Thomas Germain,
ของ ตัวโทมัสเชอร์แมนผู้นำแห่งเทมพลาร์และป่า ก็เช่นกัน
Grandmaster of the Templars and a sage to boot. By our reckoning, that's the second sage to rise to the Templars' highest rank.
จาก การคำนวณของเรา นั่นคือป่าคนที่สองที่ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่ง สูงสุดของเทมพลาร์
A troubling trend.
แน
Until we know more about this Germain, stick with Arnaud.
วโน้มที่น่าหนักใจ จนกว่าเราจะรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ
He might have outlived this Grandmaster, and that could lead us to his body.
ชาวแมงผู้นี้ ขอ ให้คุณอยู่อานูต่อไป เราอาจจะนำ คุณไปสู่รากฐานของเขาได้บิชอปก็เช่นกัน
Bishop out.
Merci. Merci beaucoup. Dieu vous bénisse.
โอ้ยเหี้ยเงินแม่งโคตรเงินโคตรจะน้อยเหลืออยู่1,000 กว่า รอผู้นำเทมพลาร์คนที่สองนะครับ มันชื่ออะไรผมอ่านชื่อมันไม่ค่อยทันเลย แป๊บนึงนะ โอเคเอาละ ไปดูกันต่อเลยนะครับไปลั่น quest ต่อไปกันเลย quest ต่อไปก็อยู่ไหนเอ่ย โอ้อยู่นี่ โอเคเราจะ fast travel กันไปเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อความรวดเร็วเนาะ มันอะเดี๋ยวมันจะช้าเกินไปสำหรับทุกคนนะครับ อาจจะดิ้นพันบ้างนะเพราะเป็นหวัดนะครับผมช่วงนี้ ไม่ค่อยดีเลยเชียว ครับอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับเหมือนที่ย้ำมาท้ายคลิปทุกๆคลิปนั่นเอง นะผมรักทุกคนนะ เอาแหละเป้าหมายข้าอยู่นู่นว่ะแต่ว่าข้ามาเข้าไปเอาเงินก่อนละ75เหรียญ จะมีรายได้เพิ่มขึ้นในอีก17นาที กูรอก่อนก็ได้ โอเคไป เราสามารถจะไปซื้อคาเฟ่ตามทั่วๆเมืองต่างๆได้นะฮะที่ว่ามันขายแล้วก็ตกแต่งนะครับและเราก็จะได้เงินปันผลเพิ่มขึ้นนั่นเองในแต่ละครั้งนะ ไปพบกับท่านมิราโบโอเคโอ้โหแม่งได้โคตรกูได้ skill point โคตรจะน้อย มีท่านมิราโบข้ามาแล้ว ท่านอยู่ไหนกันอะ
Elise?
อลิส
Monsieur Mirabeau?
ท่านมิราโบ ท่านมิราโบโอ้ชื่อแม่งโคตรแปลกชื่อแม่งอ่านยากมันชื่อฝรั่งเศสฮะอาจจะอ่านผิดอ่านถูกขอโทษด้วย
Elise?
อลิส อลิส
Elise?
นี่มันคืออะไรกันอะ
What is this?
มันเกิดอะไรขึ้น
I found him like this.
ข้าเจอเขาในสภาพนี้แล้ว
I didn't.
ครับข้าไม่ได้
Of course not. But I have to report this to the council immediately.
แน่นอนว่าไม่
They'll know what to do.
แต่ข้าต้อง ไปรายงานต่อสภาไม่
No! They don't trust me as it is.
พวกเขาไม่ เชื่อใจข้าก็อย่างที่เจ้า
I'll be the suspect first and last.
เห็น แล้วข้าไปพูดต้นถ่ายคนแรกแล้วคนสุดท้ายถูกของ
You're right.
เจ้า
Of course you're right.
แน่นอนเจ้าพูดถูก
What are we going to do?
แล้วเราจะไงต่อล่ะ
We find out what happened.
เราต้องหาว่าเกิดอะไรขึ้น อ่ะ เฮ้ยแม่ง ต่างคนต่างสงสารกันเองนะฮะ ดูสิท่านเป็นหาอะไรนะท่านมิราโบ ใต้หมอนอ้าวเจอเข็ม
What is that?
นั่นคือหาแล้วนั่นมันคืออะไรกันมัน
It's
คือ
the weapon that killed your father.
อาวุธที่ใช้สังหารพ่อของเจ้า
That's a Templar badge of office.
นั่นเป็นตา ประจำของเทมพลามันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน
What's it doing here?
Painting a picture.
วาดภาพเหรอมั้งอ้าวอีดอก หัวส้นตีนซะด้วย โอเค น่าจะเป็นที่ตู้ เปิดตู้ดูสิ แก้วไวน์นี่มัน
Poison.
ยาพิษ
Let me see that.
ขอข้าดูหน่อย
Aconite.
อาโคไนท์
Hard to detect unless you know what you're looking for.
ตัวจับได้ยาก เว้นแต่เจ้าจะรู้ว่าคุณหามันยังไงแล้วมาไปท
Popular with Templars, is it?
With anyone who wants to get away with murder.
ี่ ของดาวเทมพลาหรือไม่ กับใครก็ได้ที่ว่าอยากหนีการฆาตกรรมแต่ก็ใช่เลย
But yes.
มึงเลยตัวสุดท้ายละ โอครับเพื่อกล่าวหา
Templar poison,
ยาพิษของเทมพลาเ ข็มมุกของเทมพลา
Templar pin. It looks damning.
มันดูบ้าไปหมดเลยนะ
Bravo!
ชัยโย เจ้าคิดออกแล้วแผนการอันแยบยลของ
You figured it out. My cunning plan was to murder the only assassin who doesn't want to see me dead,
ข้า คือ การสังหาร แล้วนะข้าคนเดียวที่ไม่อยาก เห็นข้าตาย
then stand about waiting to be discovered.
แล้ว ก็ยืนรอ ให้เจ้ามาพบกัน
Not the only assassin.
ไม่ใช่มือสังหาร เพียงคนเดียว
You're right, I'm sorry.
วัตถุของ เจ้า
But you know this wasn't my doing.
ข้า ขอโทษนะแต่ข้าไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
I believe you. The Brotherhood, though.
ข้าเชื่อเจ้าแต่ว่าเรา
Then let's find the real killer before they get wind of this.
พาราด็อกไม่คิดอย่างนั้น เราต้องหาฆาตกรตัวจริง นะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อน อ๋อโอเค
Looks like he was expecting a visitor.
ดูเหมือนจะมี
Who?
จดหมายมารับเขานะใครน่ะ
Master Kemar.
คิวมา คุณคิวมา ใครคือคิวมา โอเค เอาละได้เลยไปพูดคุยกับท่านคิวมา เอาละขึ้นไป เราจะไต่ไปหาเราจะหาคิวมาก่อนฮะไม่รู้ว่ามันเป็นใครนะแต่มันต้องมีส่วนกับเรื่องนี้แน่นอน ที่สังหารท่านมิราโบหรือว่าท่านผู้ชี้แนะของเราไป
Well, it makes me happy to see you here today, citizen. I say.
แม่งเอ้ยมันรู้ตัวว่ะเชี่ย โอ้โหยังโหดไอ้เชี่ยโอเค ไปมัน ท่านมิราโบมัน เรื่องนี้ต้องมีคำตอบนะว่าท่านตายยังไงข้าจะไม่ยอมให้ท่านตายอย่างโดดเดี่ยวแน่นอน ข้ามาช่วยท่านแล้ว โอเคจัดไป กูจะไม่ยอมให้การตายที่ต้องสูญเปล่าแน่นอนนะครับ เราต้องสืบหาพยานให้ได้ว่าใครเป็นผู้รู้เห็นนะ <coughs> เอาละปะ คนขายของเจ้ายังอยู่ใช่ไหมข้าขอซื้ออุปกรณ์หน่อยสิ โอเคขอซื้ออุปกรณ์แป๊บนึงนะครับอุปกรณ์หมดจริงๆว่ะระเบิดสตัน150โอเคซื้อได้ เป็นเจ้าของแล้วนะฮะในวันนี้นะฮะ โอเคยารักษาด้วย ขอจะเป็นฮะพวกนี้นะครับ สำหรับกุญแจ โอ้1,000ไอ้เหี้ยโอเคซื้อไว้ อุปกรณ์จำเป็นนั่นเองนะมีบาร์บี้แพนทอมนะครับใช้ในการสังหารศัตรู500จัดไป <laughs> หมด เหลือเงิน100เดียวโถ่เอ้ย เอาละ ท่านคิวมานะฮะ แล้วก็มีกิวโยมนะชื่อแม่งแปลกๆกันเลย มันอาจจะเป็นภาษาของเขานะครับอันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋ออันดับวะ เฮ้ยกิวมา <coughs> เราไปจะคุยกันหน่อย
Ah, Monsieur Dorian.
เอาว่าไงโดเรียน
What can I do for you?
แล้วจะมีอะไรข้าช่วยเหรอมีระโบตายแล้ว
Mirabeau is dead.
Dead?
ตายแล้วเหรอ
Murdered.
ถูกฆาตกรรม
I knew this truce would come to a bad end.
ข้ารู้อยู่แก่ใจ ว่าการสู้รบครั้งนี้จะจบลงอย่าง
I'll have to summon the rest of the council to deal with this.
เลวร้าย ข้า เองจะต้องเรียกสภาที่เหลือเพื่อจัดการ
Elise had nothing to do with it.
อาลีไม่ได้ เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
I'll stake my life on that fact.
ข้าเดิมพันด้วยชีวิตของข้ากับความจริง ได้โปรดเถอะจะให้เวลาข้า
Please, give me a little more time. I'll find the killer.
หน่อย ข้าจะหาฆาตกรตัวจริงมาให้
Very well.
เอางั้น ก็ได้
You have until tomorrow morning.
จะมีเวลาแค่ถึงรุ่งสางพรุ่งนี้
No later.
ไม่มากไปกว่านี้แล้ว
Mirabeau was poisoned with aconite.
มีระโบถูกวางยาพิษอาโคไนท์
Poison?
ยาพิษเหรอ
Do I need to point out that that particular strain is a favorite of the Templars?
ข้าจำเป็น ต้องชี้ให้เห็นว่ามียาพิษเช่นนี้เป็นที่นิยมของเราเทมพลาใช่หรือไม่
You do not. Where might one acquire aconite in such strong concentrations?
เราพูดไม่ผิด หรอก ข้าจะหาอาโคไนท์ในปริมาณที่เข้มข้นเช่นนี้ได้จากไหน
Any doctor could prescribe it in diluted form.
ไม่ว่าแพทย์ คนใด ก็อาจจะมีแบบเจือจางทั้งนั้นข้าเองยังใช้
I myself take a tincture of aconite for my heart.
อาโคไนท์เจือจางกับโรคหัวใจ ของข้า
It's strictly regulated, of course,
แน่นอนว่ามีการควบคุมการใช้
but I do know of an apothecary in Le Marais who's willing to overlook such petty legal matters.
แต่ข้ารู้จักหมอปรุงยาใน เรือมาเล่ที่ เต็มไปด้วย เรื่องตรงข้ามกับกฎหมายเล็กๆน้อยๆนะขอบใจนะ
Thank you.
คือว่า เอาละ ท่านคิวมาฮะผู้นำนะฮะที่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับเภสัชกรและชำนาญเรื่องราวเรื่องนี้นะฮะ
Hello, my friend.
อารมณ์ไฮเฟไปคุยกับเภสัชกรโอเค เอาไว้เจอกันแล้วกันเพื่อนนะว่าฉันจะมาอุดหนุนนายใหม่เรื่อยๆแล้วกันเมื่อฉันมีตังค์ตอนนี้ฉันไม่มีแล้วนะฉันเหลือ100จะซื้อขนมปังกินก็ลำบาก เอาไป เกมนี้ต้องเดือดนะฮะมีฆาตกรรมซ่อนเร้นจริงๆเกมมาสนุกนะแต่ภาคนี้มันเข็นมันแบบว่ามันรีบเข็นออกมาขายไปหน่อยอะ ทำปีนแล้วแบบมันเข็นออกมาขายอะ เฮ้ยอะไรวะ ออกไปช้าอ้าววิ่งมาพอดีเลย
Much too slow.
แล้ว เป็นอะไรเป็นอะไรฮะง
Jesus Christ! Get moving!
งอะไรแล้วไอ้เสย อ้าวอย่าบอกนะว่าอ้าวไอ้เหี้ยแล้วไอ้ตัวปีศาจมันอยู่ไอ้ข้างล่างอะตัด เหี้ยเลย โอ้เอ้ยแม่งไม่รู้ขอโทษเข้าไปเยอะ เสียเวลาคุณดูนะครับยังไงขอโทษด้วยนะเมื่อกี้นะไม่ได้ตั้งใจทำให้เสียเวลาจริงๆ ไม่รู้ว่าเภสัชมันอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวละ
What cheer, Arno?
เภสัชมันอยู่ไหนอะ คำถามแรกที่เกิดขึ้นในใจฉัน นี่ไงเภสัช ใช่เหรอท่านใช่ไหมคือเภสัชของข้า เฮ้ยกูลองกล่าวหามาหน่อยดิเผื่อแม่งจะรอมันผมจะรอบ
Well?
You had access to Mirabeau.
อะไร ท่านมีสิทธิ์เข้าถึงตัวท่านมิรา โบ
You've disagreed with him publicly on many occasions,
ท่านเห็น ชอบเขาในสิ่งสาธารณะหลายครั้งแ
and you plainly know how to kill a man.
ต่ท่านไม่รู้ว่าวิธีฆ่าเขาอย่างชัดเจน
I also have gout so severe I cannot climb stairs some days, and my eyes grow dimmer with every passing week.
ข้า เป็นโรคเกาต์ชนิด รุนแรงบางวัน ข้าอาจจะเดินขึ้นบันไดไม่ ได้เลยและทางข้าก็หลีลงทุกสัปดาห์ที่ผ่านมา
To say nothing of the dozen or more brother assassins who can vouch for the fact that I've been here since dawn.
พี่น้องมือสังหารหลาย สิบคน รับรองความจริงได้ว่าข้าอยู่ที่นี่ตั้งแต่เช้าตรู่ แล้ว
Forgive me, I didn't mean to imply.
อภัยให้ข้าด้วยข้ายังไม่อยากกล่าวหาท่านเช่น
No,
นั้น
you meant to accuse, and you did it rather poorly.
ไม่เจ้าตั้งใจกล่าวหาข้า เจ้าทำมันได้
Now kindly stop wasting the time you've been given and find the true killer.
แย่มาก แล้วก็ อย่าเสียตามหาฆาตกร ตัวจริงเลย
Oui, monsieur.
ครับท่าน <laughs> กูกล่าวหาหมดอะ ไอ้นี่มันเป็นโรคขี้หวาดระแวงหรือว่ายังไงวะไอ้ตัวอาโนนี่วะไอ้สัตว์
Arno, what cheer?
อาโน โอเคเจ้าโอเคเจ้าเป็นไงบ้าง ก็สบายดีนะตอนนี้ฉันกล่าวหาคนไปทั่วเลยนะว่าเขาเป็นฆาตกร สังหารท่านมิราโบนะ คิวมาชื่อแปลกๆนะผมไม่เคยได้ยินนะ มิราโบนี่หนักเลยอะชื่ออลิสนี่โอ้โหแน่นอนฮะผมเห็นได้ทั่วไป คุยกับเภสัชกรดูได้ไกลไหม โอ้ยเฮ้ย map นี้ด้วย ยังไม่ได้เปิด map เลยนะครับ เอาละ โอเคไป เดินไปก็น่าจะถึงประมาณชาติหน้านะฮะ ผม fast travel ไปเมืองตรงนี้ไอ้ใกล้ๆได้ไหม ตรงนี้มันมีที่ fast ไหมวะ ไม่ได้รีบ fast รีบไปนะฮะ ไม่มีคงต้องวิ่งกันไปแล้วไป ไปนั่งขายแล้วนั่นเจ้าขายหนังสือพิมพ์เหรอเลอคาเฟ่เทเตอร์ โอ้โหลิขสิทธิ์จะกินหัวกูไหมนะ คนดิ ปุ๊บ ปุ๊บเสย ล่วงไปละ ข้าวะช่วยแค่นี้แหละ ถอยหน่อยแล้ว คนหล่อกำลังจะเดินทางแล้ว ภาค Syndicate ไหมวะภาค เริ่มจากภาค Syndicate นะครับที่เขาจะมีรถม้าให้เรานะ แล้วก็ยังไงภาค Origin ก็จะมีขี่อูฐขี่ม้านะครับ ภาคส่วนภาควาฮัลล่าผมยังไม่ค่อยได้เข้าไปเล่นนะแต่ก็ดูแล้วสนุกน่าดูเลย action เดือดจัดอะ เดี๋ยวเอาละไปคุยกับเภสัชกรหน่อยสิ เจ้าพอจะหายา อะไรนะ อะไรนะโคอะไรนะ โค โลไนท์ไอ้เชี่
Thought you might need some help.
ยไอ
I think I can.
เอาละ ไอหมอนี่มันเป็นใครเนี่ย
Bonsoir. I wonder if you might answer.
Shit!
เวนเอ้ยอีกแล้วเหรอ
Not again!
อ้าว
Well played.
ลุยเลย
Wait.
เดี๋ยว ก่อนให้ตายเถอะกลับมานี่เดี๋ยวนี้
Damn you, come back here.
สัตว์เอ้ยแม่มึงไม่มี ปัญ
Slow down!
หาก่อน
Wait!
รอกูด้วยแป๊บนึง เฮ้ยแม่มึงยังไม่ได้เปิดหรอไอสัตว์
Stay back, you animal!
โอเคเจ้าถอยออกไปจากข้าเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ยเสีย บอกควันที่อะไรนะ ไอหมอโรคจิตไอคนจ่ายยาโรคจิตมึงกลับมานี่นะ
I just have a few questions.
ถ้ามีคำถามนิดหน่อยเอง อ้าวเหี้ยเอ้ย แม่งเอ้ยอยู่ไหนวะ
Look, is it really worth dying over?
แม่งเอ้ยระยะ27 เมตร29 เมตรละ ไอเชี่ยแมปผมไม่ได้เปิดมาเล่นยากเลย โอ้เอ้ยโอ้โห41 เมตรมึงก็วิ่งเร็วเกิน กูมาแล้วมึงเสร็จกูแน่ไอ้ฮอก ไป เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่มัน ไม่ใช่เฮ้ย โอเคไอ้เหี้ยถือว่าก็ได้ถือว่าใช้ได้แล้ววะ ใจเย็นใจเย็นนุ่มๆใจเย็นนุ่มๆ
Getting a whiff of powder from it.
เอ้ยออกไปห่างๆจากกูมึงจะไปไหนละไอ้หมอเหี้ย
Let me be!
อยู่เฉยๆดิ แล้วบอกมาว่าของอยู่ไหน กูมีคำถามแค่ไม่กี่คำถามหรอกตอบกูแค่นั้นก็พอ นะถ้าเกิดมึงไม่อยากตายแล้วก็ กูคุยดีๆมึงเสือกวิ่งหนีกูใช่ไหมได้ดิขอร้องแหละและข้าไม่ได้บอกใครเลยและข้าทำตามที่ท่านบอกแล้ว
Please! I never told anyone! I did just as you said!
What are you talking about?
แล้วเจ้าเราพูดถึงเรื่องอะไรท่าน
You're with the other one, aren't you?
คือพวกเดียวพวกนั้นไม่ใช่เหรอ
The hooded man.
พวกสวมผ้าคลุมน่ะ
Tell me about this other one.
บอกข้ามาว่าพวกนั้นเขาคือ
Who is he?
ใคร
I don't know.
ข้าไม่รู้และข้าไม่
I never saw his face.
เคยเห็นหน้าพวกเขาเลย เขา ข่มขู่จะ ฆ่าข้า
He threatened to kill me if I didn't give him the poison.
ถ้าเกิดข้าไม่ให้ยาพิษแก่เขาไปข้าไม่ได้ถามหาอะไรเลยนะ
Ask questions. I keep only a small quantity in stock.
ข้ามีเก็บอยู่ไม่มาก ในสต็อกข้าเอายาพวกนั้นไปทันที เลยแต่เขาจะ
He took that straight away, but he told me
ไป 2 โดส
where to drop off the second dose.
อ๋อ
Second dose.
2 โดสงั้นเหรอ เอานี่ไปนี่คือทั้งหมดที่ข้ารู้ ข้าสาบานได้ โอเค
Go on then. Think of this as a wonderful story to frighten your grandchildren.
ไปได้แล้ว แล้วคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นนะแล้วที่ทำให้ลูกหลานจะหวาดกลัว
Well?
แล้วไงต่อจะพูด
You were right.
ถูก
He gave our mysterious killer the poison.
ผมให้จะ พิษแก่มือสังหารลึกลับของเรา แต่เขาบอกว่าเป็นฆาตกรสวมผ้าคลุมแบบเดียวกับ
And he said the killer wore a hood
ข้า
like mine.
Well, there are shades of grey in every good story.
ทุกเรื่องราว มันจะมีเงาสีเทาเสมอเราถูก
If we've been betrayed from within...
That would explain why the killer tried to frame me.
ทร ยศจากคนภายในและน่าจะอธิบายว่าฆาตกรจะฆ่าคุณทำไม
Here, this is where the apothecary delivered his wares.
และนี่คือสิ่งที่เภสัชมอบให้
What are we waiting for?
แล้วเจ้าฮะแล้วเจ้าจะมัวรอหาอะไรอยู่ล่ะ โอเคได้ว่ะ เอาโถเอ้ย โอเคครับผมนะสำหรับ Assassin's Creed Unity นะครับ part นี้นะครับก็ต้องขอไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe PYCSRJ ไว้ด้วยเดี๋ยว part ต่อไปเราจะไปดูกันว่าใครเป็นฆาตกรเป็นหนอนบันไส้ของเรานะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ